จังอุ้ยพี่นี่กินเร็วมากอะ เหมือนกลัวไม่ได้กินหรืออะไรก็ไม่รู้
ร้านนี้กดหัวใจเลย
ขอชิมน้ำซุป หอม
ที่ให้
อุ้ยจริงเหรอ
อร่อยไม่เบาเป็นอย่างนี้นี่เอง
อร่อยไม่เบาโอเคหมายถึงอะไรน้ำหนักตัว
ความอร่อยความอร่อย
งงไหมงง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเมย์จะพาทุกคนไปตะลุยกินแบบว่าเป็นเหมือน What I Eat แต่เป็นเวอร์ชั่นแบบกินไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็หยุดนะคะทุกคนเพราะว่า เป็นการมากินปกตินี่แหละ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปกินพวกแบบร้านที่ปกติเมย์กิน เป็นต้นว่าร้านแรกในวันนี้นะคะ เป็นมื้อแรกของเมย์ตอนบ่าย 2นะคะ ตอนนี้เราอยู่ย่านโชคชัย
ระวังต้นไม้
4ค่ะทุกคนร้านนี้นะคะเป็นร้านแบบว่าบะหมี่ที่เป็นแบบเส้นสดนะคะ นั่นก็คือร้านบะหมี่ฮ่องเต้ บุ๊ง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 นะ
พอมาดู What I Eat เนี่ยทุกคนอาจจะเอ๊ะที่จริงแล้วพาไปแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าอะไร
แต่จริงๆเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวบ่อยหน่อยพูดไว้ก่อน
มากินก๋วยเตี๋ยวต้องเตรียมยางมัดผมด้วยนะทุกคนเพราะว่าเมย์เป็นคนเคืองง่ายอ่ะเป็นคนแบบว่ารู้สึกแบบ หงุดหงิดกับผมนะคะ มาดูนะคะร้านนี้คือร้านบุ๊งบุ๊งใช่ไหมทุกคนเขาบอกว่าเขาเป็นเส้นสดเลยนะคะ
บะหมี่ฮ่องเต้เส้นสดตำนาน100 ปีจากอุทัยธานีเออนี่ แล้วก็จะมีเป็นแบบว่าบะหมี่หมูย่างนะคะบะหมี่หมูย่างบะหมี่ต้มยำแล้วก็มีเย็นตาโฟโฟยำ
วันนี้เบาๆคือสั่งไป3ถ้วยนะคะทุกคนเรื่องราวก็คืออย่างที่พี่นิกบอกไปนะคะว่าส่วนใหญ่อะร้านที่เมย์ชอบกินในตอนกลางวันนะจะเป็นพวกเส้นนะคะทุกคนก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากเป็นอะไรไม่รู้เวลามากรุงเทพก็จะอยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่กรุงเทพมันมีก๋วยเตี๋ยวอร่อยเยอะอะแล้วเมย์ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวไว้แบบพาทุกคนไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวเด็ดๆด้วยกันดีกว่านะคะ เขามีเกี๊ยวกรอบให้ด้วยซึ่งพี่นิกไม่กินเกี๊ยวกรอบนะคะพริกเขาเป็นพริกแบบคั่วเหมือนคั่วเองอะดำๆ
พริกคั่วพริกคั่ว อ่ะ
แซ่บ โอ้ยน้ำซุปนัวจัง
อันนี้แต่เป็นไส้หมูสับ ร้านนี้เขาไม่ใส่ผงชูรสด้วยเขาบอก
หมูอร่อยพี่นิกชอบเลยดิเพราะว่าหมูอ่ะมันเป็นหมูไม่มันทุกคน
ร้านนี้กดหัวใจเลย
อ๋อ แล้วน้องอ่ะ
กดที่หนึ่ง
โอ้ย
เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
เส้นบะหมี่เป็นไงพี่นิก
อร่อยแน่นหนึบกำลังดี
แห้งเส้นบะหมี่อร่อยกว่า
อะไรไหนลอง
เพราะว่าของน้องมันจะนุ่มมันขึ้นแล้ว เหมือนมันสุกต่ออะสลับกันนะ ขอโทษนะเขาเปลี่ยนกับดิฉันคือของเขาอะ จะหมดแล้วอะถ้ามารอบหน้าเมย์จะสั่งแห้งแล้วก็ซดน้ำซุปถ้าอยากกินน้ำซุปอุ้ยอันนี้โฟแห้งโฟคุกิเหรอ
ขลุกขลิกแห้ง
อ๋อ
อันนี้สั่งเกี๊ยวมาเพิ่ม
อุ้ยโฟได้ลูกชิ้นด้วย
ทุกคนนะเกี๊ยวปลาเมื่อกี้ลูกชิ้นกุ้งอร่อยมาก ผักบุ้ง ทุกคนคะนี่คือเกี๊ยวหมูมีน้ำจิ้มที่มันมีพริกมาให้ด้วยอ่ะ
หมูเด้งมุมกล้องนี่ทำให้หน้าเมย์ดูอ้วนมากเลย
จริงเขาตัวจริงผอมมาก
แวะกินน้ำนะคะ อันนี้ไปซื้อ cold brew อันนี้เป็นฮาริโอคาเฟ่แถวนี้แหละ ก็คือเท cold brew นะคะ ใส่กับน้ำแข็งที่ละลายงงอยู่ ก็จะได้กินแบบจางๆอ่ะ ก็คือเป็นแบบอเมริกาโน่ cold brew งงไหมใส่จางๆนะคะ ปกติไม่แต่โฮมคาเฟ่ อันนี้เป็นรสคาเฟ่ เอ๊ะลืมเรื่องรสชาติกาแฟไปก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำแข็งคือปาไปแล้ว เต็มแก้วนะ
กิจวัตรประจำวันก็คือกินของคาวซึ่งมันจะเป็นแบบประมาณก๋วยเตี๋ยวตอนกลางวันนะคะแล้วก็หาของหวานกินซึ่งวันนี้ไม่อยากกินแบบอยากกินเค้ก
ก็โยนโจทย์ไปให้พี่นิกนะคะพี่นิกกำลังนั่งหาร้านอยู่ร้านที่เขาเนี่ย
น้องอยากได้ร้านที่บรรยากาศแล้วมีเค้กให้น้องเลือกเยอะๆ
งั้นไปนี่เลย
11M Cafe
เราอยู่ลาดพร้าวค่ะ ตอนนี้โชคชัย 4ได้ร้านของหวานแล้วจ้าทุกคน ได้กินเค้กสมใจเลย คือเมย์ชอบกินแบบคัสตาร์ดอันเนี้ย สมัยเด็กก็คือชอบกินมาก ก็เลยถ้าเจอที่ไหนก็จะกินนะคะ เค้กเลมอน lemon cake โหสดชื่นอ่ะ ของพี่เป็นไงอ่ะ
เหมือนกินขนมไทยอ่ะ
ใช่ไหม
ขนมหม้อแกง
พี่นี่บอกเหมือนหนมหม้อแกงไม่ได้นะพี่นิกมันคือช็อกโกแลตเว้ยมันโงย มันโงยคือมันจะล้มอ่ะทุกคน เหมือนคัสตาร์ด
โอเค
ล้ม มันคือคาราเมลคัสตาร์ดใช่ปะข้างบนมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นหอมๆของคาราเมลอะรู้ไหมว่าทำไมเรากินเค้กแล้วเราถึงสดชื่น ไม่รู้หรอทำไมทำหน้าเหมือนรู้ ไม่รู้จริงๆหรอ
อืมไม่รู้มาก่อนเลย
พูดจริงอะพี่จะไม่รู้ได้ไงอะ
เรากินเค้กแล้วเราสดชื่นเพราะว่าอินซูลินเรามันพุ่งขึ้นตอนที่น้ำตาลเข้าสู่เส้นเลือด
โอ้โห
ใช่ปะ พี่นิกก็พี่นิกรู้อยู่แล้วว่าพี่หลอกให้น้องพูดอะทุกคนดิฉันไม่ได้เลยให้ดูเขากินเลอะแค่ไหนไม่ทันหรอ เมื่อกี้เต็มปากเขาเลยอะ
ขับมาครึ่งชั่วโมงนั่งกิน5 นาที
เที่ยงหมดเที่ยง วันต่อมาแล้วทุกคนเตรียมมัดผมอย่างนี้ก็รู้เลยว่ากินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วจ้าวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบร้านประจำนะคะก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวหมูรุ่งเรืองนะคะหรือว่าตั่งก๋วยเตี๋ยวหมูรุ่งเรืองนั่นเองก็เป็นร้านที่ดังอยู่ย่านสุขุมวิท26ที่เขาเด็ดก็คือหมูสับนะทุกคนเป็นแบบหมูสับแบบเน้นๆแบบซุปพริกไทยแบบเผ็ดร้อนมาแล้วจ้า อันนี้เส้นบะหมี่นะคะจะบอกว่าเส้นบะหมี่เขาเป็นแบบเส้นเล็กๆแล้วก็จะมีแบบหมูสับเป็นตอนๆแบบนี้นะคะอันนี้หมี่แห้งนะคะอันนั้นเป็นเส้นเล็กนะคะทุกคนอันนี้เมย์ปกติเมย์กินแต่เส้นบะหมี่นะแต่ว่าวันนี้แบบเปลี่ยนบรรยากาศอยากกินเส้นเล็กดูนะคะแล้วก็ทีเด็ดอยู่นี่ทุกคนนี่คือหมูสับล้วนจริงๆเดี๋ยวมีสั่งเพิ่มแน่นอนอ่ะเพราะว่าไม่เคยหยุดที่ถ้วยเดียวนะคะ
เออ
ไปจ้า อุ้ยพี่นี่กินเร็วมากอ่ะ
คุณนี้คุณไม่รอชนกับดิฉันเลยเหรอ
ไม่คำเดียวเอง
รสชาติมันแซ่บ
เอาจริงนะปกติเมย์กินแต่เส้นบะหมี่เลยอะเพราะว่าเส้นบะหมี่ต้มยำคืออร่อยมากแต่ว่าวันนี้อยากจะสัมผัสความเหนียวหนุบของเส้นเล็ก เส้นเล็กเหนียวหนุบมากทุกคนคะหมูสับ พูดเลยนะคะว่าเมย์เมื่อกี้กับพี่นิกอะกินกันประมาณแบบ5-6 ถ้วยทุกรอบ
อร่อยมาก
เครื่องในทำดีไม่คาวนะคะทุกคนอันนี้ไตเหรอ
มา
ปัญหาของการกินเครื่องในคือเมย์กับพี่นิกอะชอบไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็จะเถียงกันว่าไตตับม้ามอย่างเงี้ย
หมดแล้วนะนี่หนึ่ง หมดไปแล้วหนึ่งน้ำซุปเขามีความแบบพริกไทยเยอะๆอ่ะ และใช่ค่ะนี่คือจำนวนก๋วยเตี๋ยวที่กินกัน2คนนะคะทุกคนประมาณ7ถ้วยนะคะ
แบบลองท้อง
รองท้องไปก่อนโอเค สาเหตุที่ทุกวันนี้น้ำหนักเมย์มันพุ่งเพราะว่าเวลามากินข้าวกับพี่นิกอะ คือเขาสั่งไปเรื่อยๆแล้วเมย์ก็เป็นคนแบบว่าถ้ามีของตรงหน้าอยู่อะเมย์ก็สามารถกินไปได้เรื่อยๆเหมือนกันเมย์ก็เลยกินไปเรื่อยๆแล้วมันก็อร่อยแล้วก็ไม่รู้กระเพาะขยายไปตอนไหนแต่ว่ารู้ตัวทีนึงก็น้ำหนักขึ้นแล้วนะคะ เขาบอกว่าเขามีการกินแบบไอดอลเกาหลีพี่นิกก็คือห้ามกินโดนปากเลยน้องจะลองดู เออถ้ามันคำใหญ่อย่างเงี้ยเขากินกันยังไงอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ
ปากล่าง รอดไหม รอดอยู่นะ
อืม อืม เลยวะ
ไม่เหรอ
เหมือนออกรายการแบบว่าพวกแบบทีวีแชมเปี้ยนอะไรอย่างนั้นอะที่รายการเก่ามากเลยอะ
จริงอร่อยไม่เบาเป็นอย่างนี้นี่เอง
อร่อยไม่เบาโอเคน้ำหมายถึงอะไรน้ำหนักตัว
ความอร่อยความอร่อย
ทุกคนคะเรามาที่คาเฟ่เวลาสุขุมวิท
ครับ
42 เขามีให้ระบายสีที่แบบว่าสลิปคับด้วยนะคะ
เนี่ยทำไมไม่ลองใช้ดู
โอ้อันนี้แปลกมากอันนั้นทำไมมันมีหลายสีขนาดนั้นอะ
ลองดูมันก็ระบายไปเรื่อยแล้วมันก็สีเปลี่ยน
เฮ้ย พังเลย
ไม่แพงซาบซ่าสดใส
พังแล้วอ่ะ พี่นี่ คุยสวยอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปจุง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 ไม่มีคนเลย
กลายเป็นแก้ว
อยู่อย่างคนเหงาเหงา
ความครีเอทีฟบางทีก็เกิดขึ้นจากความสงบนี่แหละ
แล้วตอนนี้สงบหรือเปล่า
สงัดเลย
มาลองระบายสีกันนะคะ อันนี้เป็นระบายสีชีสเค้กนะคะ
คิดไว้ยังว่าจะวาดเป็นรูปอะไร
ยังไม่มีความคิดเลย
Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found.
เรียกว่าสำเร็จไหมอะ
มองด้านข้างเหมือนอันนี้เลยสิวเซียนเวลาน้องดึงออกมาจากแผ่นแปะ
เก็บงานไว้ชื่นชมอ่ะ
ผลงานอันน่าประทับใจอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเนาะ
พี่ว่าเพราะฝีมือวาดข้างบน เลยทำให้ข้างล่างอร่อยขึ้นจริง
มันไปถึงขั้นนั้นแล้วเหรอ
อืม
ขอนำเสนอชาบูจ้า นี่คือชาบูเนื้อนะคะเขามีเป็นชาบูทรัฟเฟิลนะคะ ของเมย์เป็นทำไมของเมย์มันสีมันไม่มีอะไรอ่ะพี่นิก
มันเป็นซุกี้ยากี้ไงหนูต้องเติมเองเนี่ย
อ๋อเหรอ ทุกคนคะมื้อเย็นก็คือคุณนิกพามากินชาบูนะคะ จริงๆร้านนี้มาใหม่อยากมาลองนานแล้ว แล้วก็จริงๆตอนนี้ก็อิ่มอยู่ แต่ก็เหมือนกลัวไม่ได้กินหรืออะไรก็ไม่รู้
เรื่องราวคือเมย์อะต้องแบบว่าชีไปนั่งพากย์ TikTok มาชีวิต TikToker ท่านหนึ่งนะคะนั่งพากย์ TikTok บนรถแล้วพี่นิกก็เลยมาจองร้านให้แล้วร้านก็จะปิดเราก็เลยแบบสถานการณ์แบบเร่งรัดมากๆก็เลยต้องแบบอ่ะกินกินกินก็กิน
งงไหม
แล้วก็เลย
งงชุบ แล้วก็อย่างนี้เหรอโอเค มันมีแบบนับวิปะว่าไม่เกินแบบกี่วิอ่ะพี่นิก
ไม่หรอกระดับนี้
ระดับนี้กินดิบไปเลยจ้า แล้วเราก็จุ่มไข่ฮะโอ้โหอันนี้คือจุ่มไข่แดง มันมีความสู้ฟันอยู่นะคือเนื้อมันแทรกน้อยอ่ะ อันนี้เนื้อ F1 ในน้ำทรัฟเฟิลนะคะ
ดีจัง
โอ้น่ากินมาก อันนี้เนื้อที่สองนะคะ เนื้อที่สองจุ่มน้ำชาบูจ้า
เอามีชนกันไหม
ชาบูน้ำดำ ชนชนชน อุ๊ย
พี่นิกยังไม่ได้กินหรอ
ยังเลย
จุ่มน้ำหนูไหม
ได้เนื้อที่สองเป็น อะไรเดี๋ยวคะอันนี้เป็น
เนื้ออะไรนะ
F1 ครับในน้ำซุกี้ยากิหนูอยู่ดูเข้มข้นยัง
หนูอาจจะใส่ในอัตราส่วนที่มันไม่ค่อยถูกต้องนะบอกไว้ก่อน
แต่เข้มแค่ไหนก็ไม่สู้ความรักของเรา
เค็มค่ะ
<laughs>
พูดเลยจัง
อืม อืมตัวนี้ดีนะ
อันนี้ดีอันนี้นุ่มจัง อันนี้ A4 นะจ๊ะ ว้าว ไปเลย โอ้โห
อันนี้ดูโอเคแล้ว
โอ้โห พี่นิกอันสุดท้าย A4 ป่ะ
A4 ครับ
จุง
ดู
ชนแล้ว ของหนูเมื่อกี้มันเค็มนะว่ะพี่เค็มปิดเลยของหนูเมื่อกี้
ชอบจริงชอบ F1 มากกว่า เพราะว่า
เป็นมันนุ่มกว่า
ไม่ใช่นุ่มกว่าหรอกมันมีเนื้อมีหนังดี
นี่มันมันเยอะหรอ
ใช่แต่ก็นุ่มตอนนี้นุ่มละลายละลายดี
ของหนูไม่นุ่มเลยอ่ะสงสัยปล่อยไว้นานเกิน
รอ
แต่อันนี้อยู่ที่890ครับ à la carte
ทุกคนก็คืออันเนี้ยมากินที่ HITORI ที่พารากอนนะคะ ขอชิมน้ำซุปทรัฟเฟิลหน่อยฮะ มันไม่เห็นมีกลิ่นทรัฟเฟิลเลยพี่นิก
ใช่ไหมมันเป็นเหมือนทัฟเฟิลปลายๆมากๆ
ต่อจ้า
กินแบบน้ำซุกี้ยากี้อร่อยกว่า
เพราะว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนเนื้อมันจะเข้ากันกับกลิ่นของแบบโชยุของซีอิ๊วญี่ปุ่น
แต่ว่าต้มก็อร่อยนะต้มก็ได้รสแบบเนื้อขึ้นมาชัดดีน้ำซุปมี4แบบ
สุกี้ยากิจบเลย
แต่ซุกี้ยากิ
อร่อยเลยชาบูน้ำดำอ่ะทุกคน
ดูดิหนู อ่ะพี่ให้
อุ้ยจริงเหรอ
อืม
จริงป้าไหนทำไมพี่ไม่กินอ่ะ
ทำแล้วมันน่ากินพี่ก็เลยให้หนู
ชาบูที่ทำมาเป็นเกรดประมาณอย่างเงี้ยมีก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะบางที่ก็คือเป็นบุฟเฟ่ไปแล้วหรือบางที่ก็คือเป็นแบบเป็นคอร์สบุฟเฟ่แต่ผักอย่างเงี้ยนะเบโซะเนื้อแบบให้จำกัดแต่จะบุฟเฟ่ผักซึ่งผักก็คือดีมากอะไรอย่างเงี้ยมี main course เป็นเนื้อใช่ไหมแล้วก็มีของหวานมีอะไรเงี้ยตบท้ายให้ด้วยใช่อันนี้ก็กึ่งๆก็คอร์สเหมือนกัน
แต่ว่าก็มีของหวานเหมือนกันนะ
เหรอ ก็
แต่ก็เลือกวัตถุดิบก็โอเคนะคือราคาสูงแต่ได้สิ่งของก็สมราคา
ของหวานครับ เจวันน้ำเต้าหู้อันนี้แบบร้อนเหรอ
อันนี้เป็นแบบเย็น
อุ้ยน่ากินมากอ่ะ
เนื้อเต้าหู้เขาอร่อยหอมเลย ชิมให้นะ
โอ้ย
หอม
เต้าหู้อีกคำหนึ่งเต้าหู้อีกคำหนึ่ง
เต้าหู้อ่ะพี่ชอบอยู่แล้วไง
มาอีกแล้วนะคะทุกคนค่าคาเฟ่วันนี้ ไปซื้อนี่มาน้ำแข็งของที่เซเว่นมา แล้วก็เดี๋ยวจะเทกาแฟโคบูฮาริโอะซึ่งแบบหมักมาประมาณ กี่วันแล้วอะ4 วันปะ3 วันนะคะ เทสโนตอะไรลืมไปก่อนแก้วใหญ่ขนาดนี้ โหสีมันเข้มมากอะสูตรใหม่เมกาโน่โคบู มาแล้วจ้า อเมริกาโน่แก้วบึ้มของเรา สดชื่นมากเพราะว่าเย็น เย็นสะใจ คือเมย์อ่ะชอบแบบน้ำแข็งที่มันแบบแน่นๆในแก้วอ่ะ ชอบน้ำแข็งแบบจุกๆในแก้วเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเย็นแบบมันเย็นจี๊ดดีเวลากินเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบางทีอ่ะเครื่องดื่มที่ร้านคือพอแบบให้ปริมาณน้ำที่เยอะน้ำแข็งอ่ะอาจจะไม่ได้สามารถแบบใส่ได้แบบแน่นขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ย ก็คือเราให้น้ำเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ ก็เลยทำให้มีข้อถกเถียงกันนิดหน่อยว่าทำยังไงให้ได้ใส่น้ำแข็งเยอะขึ้นเพราะเมย์รู้สึกว่ามันจะเย็นสะใจ แบบเนี้ย
ที่ร้านก็เลยมีแก้ว3ไซส์ไปเลยจ้า
ที่ร้านตอนนี้มีแก้ว3ไซส์ทุกคนคอมเมนต์บอกได้นะว่าชอบกินแบบที่น้ำแข็งแบบแน่นๆหรือชอบกินแบบน้ำแข็งน้อยๆก็พอเน้นน้ำเยอะๆ มาแล้วค่ะทุกคน มื้อแรกของวัน ไม่บอกไม่รู้ว่านี่มากินสลัดนะคะ เพราะว่าสั่งสปาเกตตี้กับพิซซ่ามาเต็มเลย อันนี้มากิน Salad Factory นะคะทุกคน อยู่แถวบ้านเลย เพราะว่ามาทำธุระที่บ้านนะคะ ก็เลยแวะกินอะไรเร็วๆก่อนที่จะไปทำธุระต่อ
ดูดีจัง อุ้ย
แอบเลือกไม่ได้หลายอย่างมากทุกคน เพราะว่ามันน่ากินทุกอย่างเลย เอาละ เป็นพิซซ่าเห็ดนะทุกคน จะบอกว่าแต่ก่อนอะเมย์ชอบกินเห็ดมาก เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเห็ดเป็นอาหาร healthy ใช่ไหม แต่ว่าเมย์เพิ่งมารู้เมื่อไม่นานมาเนี้ยว่าเห็ดอะมันย่อยยากอะใช่ไหมพี่นิกทำไมอะ
ใช่ใช่ว่ามันโปรตีนเยอะ
อือหือ
กินกลางคืนก็คือไม่ย่อย
และสิ่งที่จะทำให้เราดูดีมาแล้วค่ะ เพราะว่าสลัดมาแล้ว แต่เมย์ก็จะเนียนๆว่าเมย์นี่แหละก็กินด้วยนะคะ ใส่น้ำบีทรูทนะจ๊ะ อุ้ยน่ากินมาก
อันนี้ริซอตโต้ดอกกระหล่ำบนโต๊ะนี้ก็คือเดาไม่ยากเลยว่าใครสั่งอะไรบ้างนะคะ อันนี้เมย์สั่งนะคะเนื้อย่างพิซซ่าเมย์ก็สั่งนะคะ ข้ามสองชามนี้ไปค่ะดิฉันไม่ได้สั่งดิฉันสั่งอันนี้นะคะสปาเกตตีค่ะ
และนี่นะคะก็คือหน้าตาของเมนูที่กินกันอยู่2คนนะคะ
ร้านนี้โชคดีพนักงานไม่ค่อยเบรก
วันนี้ไม่ได้โดนพนักงานเบรกเพราะว่าปกติสั่งเยอะขนาดนี้จะโดนแบบพนักงานทักแหละว่า2ท่านใช่ไหมคะ
ชามใหญ่อยู่นะคะ
ชามใหญ่นะคะเสิร์ฟที่ใหญ่นะคะเราจะกินแบบไอดอลเกาหลียังไงไหวอะ คือคำมันใหญ่ขนาดนี้จะไม่ทำให้ได้เพื่อปกป้องลิปสติกของเราหลายคนบอกทำไมไม่เติมลิปเอาอะ ไม่รู้เหมือนกันทุกคน
กินกับหมูย่าง
ไม่เป็นไรคำน้องเต็มพิกัดแขนละ หืม ไม่รู้เลยเก่งมาก mayyr ไปเจอคลิปใน TikTok ที่เขาแบบว่า
เอาถ้วยใสๆมาทุกคน ด้านล่างมีไข่2-3ฟอง แล้วก็ข้างบนเป็นน้ำเหลืองๆคือน้ำมันแบบเต็มแก้ว แล้วเขาก็ใช้ที่บดอาหารอะ
ฮึบ เข้าไปในถ้วยแก้วนั้นก็กลายเป็นมายองเนสค่ะแล้วฉันก็นั่งช็อกไปเลยหลังจากช่วงนั้นดูเสร็จอะก็คือกลัวมายองเนสไปแป๊บหนึ่งก็จะบอกพี่นิกว่าไม่กินมายองเนสแล้วน้องเลิกแต่โทษนะบรอกโคลี่ดิฉันอะตอนนี้อาบด้วยมายองเนสค่ะ ดิฉันหวนคืนวงการมายองเนสตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่มันอร่อยอะทำไมได้อะ กลับมารีวิวของกินบนรถระหว่างที่กำลังจะไปทำธุระนะคะก็คือจะมารีวิวสละอินโดทุกคนมันคือสิ่งนี้หน้าตาน้องก็คือเหมือนสละบ้านเราแต่ลูกใหญ่กว่าและมีความแข็งกว่ามีความแข็งกรอบนะคะ เนี่ย มันจะมีความเปรี้ยวหวานแล้วก็มีกลิ่นสละโผล่มานิดนึง
พอจะเสียสละสละให้พี่หน่อย
อ่ะฮะ
ได้สละ
ทุกคนมื้อสุดท้ายของคลิปนี้แล้วกันเนาะก็คือว่าเฮามากินอาหารเหนือเจ้า ชื่อหานว่าม่านเมืองเด้อเจ้า เริ่มที่กุ้งฝอยคั่วเกลือค่ะทุกคน คือเขาเป็นอาหารเหนือจริงจังอยู่นะแบบจริงจังเลยอะเป็นแบบอาหารเหนือแบบคนรับออเดอร์คืออู้กำเมืองเลยเจ้า
ล่าสุดร้านได้มิชลินปีล่าสุดมาด้วย
เหรอ
มิชลินไกด์
เชียงดาผัดไข่นะคะ feel like ใบเหลียงปะอันนี้ใส่ไข่มดแดงด้วยอะวัตถุดิบตามฤดูกาลด้วยนะคะ มีไข่มดแดงแล้วแบบกรุบๆอ่ะ
เนาะ
เราจะรับบทเป็นยีราฟกันวันนี้เพราะว่าใส่เสื้อสีเหลือง
โอเค
แล้วก็กินผักสด
แล้วก็อันนี้เมย์สั่งมากับออเดิร์ฟนะคะ ชุดใหญ่ทางที่มีกันอยู่2คนนะคะ เพราะว่าแต่อยากกินน้ำพริกเยอะมากก็คือ อันนี้เป็นน้ำพริกอ่องนะคะ ทุกคน ทุกคนเมย์กินคำใหญ่ไปปะเนี่ย
น้ำพริกอ่องมีความแซ่บอ่ะ
ก็ดี
อยากชิมน้ำพริกหนุ่มเลยอ่ะ
ต้องบอกว่าน้องเคยรู้ไหมว่าจริงๆน้ำพริกอ่องเป็นน้ำพริกที่พี่ชอบมาก
จริงเหรอ
อืม ตอนเด็กๆพี่กินน้ำพริกอ่องได้น้ำพริกแรกเลย
ทำไมอ่ะ จริงเหรอแต่มัน
แล้วก็รู้สึกว่าแบบตัวเองกินเผ็ดได้คือน้ำพริกอ่องมันไม่เผ็ด แต่ <laughs> มันสีแดงอ่ะ
ไม่เผ็ดน้ำพริกหนุ่มเขาสีเข้มมากทุกคน homemade ไม่ไหวเลยเดี๋ยว เอาบนจ้าใส่มาเลยโอ้โหคุณให้ฉันกินคำใหญ่มากนะคุณนิก น้ำพริกหนุ่มแซ่บไม่ไหวเลยไส้อั่วย่างกับเจ้า หอม ทุกคนก็คือแบบสัมผัสรสชาติความเหนือ ที่แท้ทรู อ่องปูเจ้า มันปูจ้ะ
น่าหรอ
มันปูนา
ยังไงบ้าง
อูนิชิดซ้ายอะ texture อะเหมือนกินอูนิเลยมันมีความมันๆนุ่มๆนวลๆเหมือนกินตับบดแหนมต้องกินกับพริกค่ะทุกคนอันนี้ยิ่งกว่าลูกโดดเพราะว่ามันน่าจะเป็นแม่โดดเพราะว่ามันไม่ใช่พริกเลยมันเป็นพริกใหญ่ๆ กินเสร็จอะคุยกับใครไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ โอเค
ทุกคนคะเดี๋ยวจะขอตัวไปตั้งใจกินแล้วนะคะจริงๆตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะแต่ว่าก็เดี๋ยวทุกคนจะหิวไปมากกว่านี้ก็คลิปนี้นะคะก็จะขอปิดที่ร้านเหนือแบบนี้นะเจ้าแล้วก็เอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะใครที่ชอบแบบว่าตามไปกินร้านอร่อยๆไปด้วยกันนะคะแล้วก็มีเมย์ไว้เป็นเพื่อนตอนกินข้าวก็ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้ากันเนาะ วันนี้เมย์ขอตัวไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะอุ๊ย แล้วก็มันหลุดตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
อีกแล้วเหรอ
ผมจะกลายร่างแล้วนะ ทุกคนขออภัยด้วยนะกล้องมันชอบหลุดโฟกัสอะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย จุ๊บ จุ๊บ